สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมพาทุกคนมาเดินซอยลาดพร้าว1นะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนเดินมาดูช่วงกลางคืนนะครับ ในซอยนี้นะครับว่า ซอยนี้เป็นยังไง พามาอัปเดตเดือนใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่า ของกินของขายมีอะไรบ้างนะ ฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็น ร้านข้าวเหนียวมะม่วงนะ ก็ ยังเหมือนเดิมนะครับคึกคักเหมือนเดิมนะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง รถก็เยอะด้วยนะ อันนี้อะไรอ่ะ เฟยเฟยหม่าล่านะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูตลาด ว่ายังเป็นยังไงนะ หากับข้าวที่นี่กลับบ้านไปเลยดีกว่า เดี๋ยวเราจะหากับข้าวที่นี่ไป กินที่บ้านเลยแล้วกันนะครับ ซอยนี้ก็เป็นอีกซอยหนึ่งที่กับข้าวเยอะมากเลยตอนกลางคืนนะ นี่ ข้าวแกงเยอะมาก ตามสั่งก็มีนะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเลาะตรงนี้ไปก่อนเรื่อยๆ เดินเลาะไปเรื่อยๆ ลูกชิ้นเยอะนะ ลูกชิ้นก็มีร้านเบ้อเร่อเลยนะครับ ตั้งแต่ต้นซอยมากลางซอยตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นร้านกับข้าวหมดเลยนะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ นี่ เดี๋ยวมาสุดแค่ตรงนี้แหละนะทุกคน เดี๋ยวจะวกกลับทางเก่า หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวกลับไปดูฝั่งนู้นนะ ตอนนี้ก็มีการติดป้ายคนละครึ่งแล้วนะครับ นี่ ข้าวแกง เยอะมากนะทุกคนนี่ข้าวแกงร้านนี้ขายดีมากเลยนะ น่ากินนะซื้อกลับบ้าน ซื้อกลับบ้าน จะหิ้วจากตรงนี้ไปก็ไกลมากเลย ตรงนี้เป็นตลาด กลางวันมั้ง ซูชิกุ้งสดนะทุกคน อันนี้เป็นไส้กรอกอีสานนะครับ ไส้กรอกอีสานนี่เดี๋ยวเข้าไปซอยนี้มีอะไรเหมือนเดิมไหม ทำไมร้านผักเขาขายดีจัง ร้านผักขายดีมากเลยนะ ดูดิ เนี่ยดูดิ ผักเขาสดมากเลยนะ ผักสดได้เยอะนะครับ น่าจะราคาไม่แพง ราคาไม่แพงนะ หมดแล้วนะครับ ด้านในไม่มีอะไร ไปต่อนะครับ หมูพวงนะ เนี่ยร้านนี้นะ หมูพวง เนี่ยร้านนี้หมูพวง หมดแล้วนะครับ ไปต่อ ไป เดี๋ยวจะเดินออกนอกซอยนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินกลับไปทางเดิม แต่ว่าเราจะเลี้ยวซ้ายเข้าซอยไปทะลุซอย1ไม่ได้ นี่เมื่อก่อนเราชอบกินพุทราอย่างนี้มากเลยนะทุกคน พุทราแบบเมื่อกี้ลูกเล็กนะครับ แต่อร่อย นี่เดี๋ยวเราทะลุซอยนี้นะ ซอยเซเว่น เดี๋ยวเราจะไปทะลุซอยเซเว่น มันจะไปทะลุตรงปากซอยลาดพร้าว1มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศตรงข้างหน้า ด้านหน้า ถนนเส้นหลัก ฝนตกนะวันนี้ฝนตก ไปไหนไม่ได้อีกแล้ว ไปไหนไกลไม่ได้นะครับ ก็ตั้งแต่วันเนี้ย29นะครับ29ประมาณ ถึงวันที่3อะนะฝนตก ก็คงไปไหนไม่ได้นะครับ ถ่ายคลิปในละแวก ใกล้ๆบ้าน ตรงนี้ก็มีร้านตัดเสื้อเยอะแยะเลยนะ ตรงนี้เป็นปากซอยลาดพร้าว1นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปรถไฟฟ้ากลับบ้านแล้วนะครับ ฝนตกนะ เราไปไหนไม่ได้วันนี้ ตรงนี้เพิ่งหยุดไปนะครับ ตอนนี้ก็2 ทุ่มแล้ว เราไปไหนไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าไปแล้วมันก็คงจะดึกอะ ต้องรีบกลับแล้ว เพราะฝนมันตกด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้เลิกงานเราจะไปต่อนะครับ ถ้าสมมติฝนไม่ตก ขอให้ไม่ตกอ่ะ แต่ก็ยังตกอยู่แหละ ก็ประมาณวันที่3เมื่อก่อนบริเวณนี้คึกคักมากนะครับ บริเวณลาดพร้าวต้นซอย1ปากซอยลาดพร้าว1ใกล้ห้างยูเนียนเนี่ยตรงนี้จะเป็นแผงขายของเต็มไปหมดเลยนะครับ ช่วงกลางวันก็ไม่ค่อยมีแล้วตอนนี้ คือเหมือนเขาไม่ให้วางขายตรงฟุตบาทแล้วนะ ก็คือขายไม่ได้แล้ว เนี่ยเห็นว่าเขาก็ต้องวางแบบหน้าบ้านใครหน้าบ้านมัน ซอย1นะเป็นอีกซอยหนึ่ง ที่คนเยอะนะครับ คนอาศัยอยู่เยอะมากเลยนะ เนี่ย มันจะ ค่อนข้างวุ่นวายหน่อยนะทุกคน วุ่นวายมาก นี่รถเมล์นะครับ สาย 92 นะไปรามคำแหงนะทุกคน คนเยอะเขายืนรออะไรกันไม่รู้ ตรงนี้ MRT พหล เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงเนี้ย เดี๋ยวเดินไปตรงนี้เรื่อยๆนะครับ เดินไปเรื่อยๆ คาเฟ่อเมซอน นกแก้วนะ เราต้องเรียกเขาว่านกแก้ว เดี๋ยวพาไปดูร้านของกินหน้าห้าง